สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนปีฉลูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณคิดว่าคนดวงของคนปีฉลูจะเป็นอย่างไรบ้าง จะดีหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคนปีฉลูนั้น ในเดือนกรกฎาคมถือว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามาค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันจากการงาน สำหรับการงานของคนปีฉลูนั้นคนที่ทำงานประจำและรับราชการ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสดีๆครับเนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมคอยสนับสนุนให้โอกาสกับคุณค่อนข้างมากนะครับ บางคนนั้นมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่คุณมีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในการพัฒนาการงานของคุณ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับคุณสามารถแสดงศักยภาพความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันผมต้องบอกต้องเตือนว่าถึงแม้คุณจะเก่งอย่างไรก็อย่าลืมคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับเพราะ คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือ ความคิดของคุณจะล้มเหลวขึ้นอยู่กับคนรอบข้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะบางคนนั้นอาจจะเดินเร็วไปหน่อยเพื่อนร่วมงานตามไม่ทันหรือบางคนนั้นโดดเด่นจนเพื่อนร่วมงานหมั่นไส้เอาได้นะครับ ถ้าคุณอยากจะให้คุณประสบความสำเร็จ ต้องตั้งใจทำรอบคอบขยันแล้วให้เกียรติคนรอบข้างนะครับใช้เหตุใช้ผลในการพูดกันคุยกัน เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดในการคิดการตัดสินใจนะครับเพราะว่าบางคนนั้นอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้างนะครับ กับเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วทำให้การงานสะดุดการงานมีปัญหาได้ สำหรับคนที่ทำธุรกิจในเดือนนี้เองก็เป็นโอกาสของคุณเหมือนกันนะครับที่ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้า เป็นโอกาสที่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นคุณต้องอาศัยเครือข่าย connection ต่างๆต้องอาศัยทีมงานในการที่จะขยับขยายธุรกิจ ต้องอาศัยความรู้ทักษะความสามารถของคุณเพิ่มเติมนะครับ สำหรับในเดือนนี้คนที่ทำธุรกิจที่ถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีนั้นมีอยู่หลายตัวนะครับผมยกตัวอย่างเช่นธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะคนที่ใช้ออนไลน์มาส่งเสริมสนับสนุนการขายเช่นเป็นการเกษตรเป็นอาหารเป็นของสวยๆงามๆยังคงได้อยู่นะครับ นอกจากนั้นนะครับคนที่เป็น organize เองก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ แต่จะอย่างไรเสียนะครับคุณก็ต้องเข้าไปดูแล บริหารจัดการด้วยตัวคุณเองด้วยอย่าปล่อยให้บริวารทำงานแล้วไม่สนอกสนใจเป็นอันขาดนะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเกิดความวุ่นวายขึ้นมาได้ สำหรับนักเรียนนักศึกษานั้นในเดือนนี้คนปีฉลู คุณมีโอกาสโดดเด่นมากประสบความสำเร็จได้สูงครับ ครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน แต่ในขณะเดียวกันเด่นเกินไประวังจะมีภัยได้ ถ้าคุณไม่สนอกสนใจคนรอบข้างนะครับ จะเกิดการอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะได้รับมอบหมายงานอะไรก็ต้องคิดนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้พาทีมด้วยนะครับ จะได้ประสบความสำเร็จร่วมกัน ดีกว่ามีศัตรูโดยไม่จำเป็น สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการหางานประจำทำนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้งานทำแต่ในขณะเดียวกันนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณมีความมุมานะพยายาม มีความขยัน มีความตั้งใจมากน้อยเพียงใดนะครับ ลุกขึ้นเดินออกไปสมัครงาน อย่าสมัครตำแหน่งเดียวที่เดียวนะครับ สมัครหลายๆที่เอาไว้ แล้วพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองด้วยนะคนปีฉลู โดยเฉพาะเกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับทักษะคอมพิวเตอร์ และดูแล คนใกล้ชิดของคุณสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะคนใกล้ชิดนั้นจะเป็นคนคอยส่งเสริม คอยสนับสนุน คอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องการเงินนะครับ สำหรับเรื่องการเงินนั้นคนปีฉลู การเงินของคุณค่อนข้างดีทีเดียว โดยเฉพาะคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความตั้งใจนะครับ บางคนมีโชคลาภเข้ามาด้วยในเดือนนี้ ในเดือนนี้นะครับ คนที่ทำงานประจำแล้วยิ่งขยันยิ่งดีครับ บางคนนั้นมีโอกาสได้เงินเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะบางคนนั้นขยันมาก ไปหางานทำงานพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าดีครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้นรายจ่ายของคุณก็ไม่น้อยนะครับ คุณอย่าซื้อความสุขมากเกินไป อย่าปล่อยตัวอิสระ อย่าเอาแต่ จับจ่ายใช้สอย อย่าเอาแต่เอาเอาใจคนรอบข้างจนลืมตัวนะครับ อย่าลืมเก็บเงินด้วยนะครับ บริหารจัดการการเงินดีๆ ถ้าต้องการให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะครับ ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรัก เรามาเริ่มต้นกันที่คนโสดเลยสำหรับคนที่โสดนั้นคุณมีโอกาสนะครับ ที่จะได้พบได้เจอคนที่น่าสนใจทีเดียว บางคนนั้นมีโอกาสพบรักในการทำงานหรือการเดินทาง แต่จะอย่างไรเสียอย่ารีบเกินไปครับ ต้องมีการใช้เวลาในการเรียนรู้ในการศึกษากัน ถ้าคุณใจร้อนรีบเกินไปนั้น ระวังจะไปเจอเข้ากับคนที่มีคู่มีเจ้าของ เดี๋ยวจะต้องมานั่งช้ำอกช้ำใจเสียเสียใจได้นะครับ แต่ถ้าคุณใจเย็นค่อยๆยกระดับความสัมพันธ์นะครับ เริ่มจากเป็นเพื่อนกันก่อน ถ้าเขาโสดอยู่จริง แล้วอุปนิสัยใจคอไปกันได้ คุณก็ยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักในอนาคตตรงนั้นจะดีที่สุดนะครับ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ ในเดือนนี้ถือว่าความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีครับ มีเวลาได้ดูแลได้คอยเอาเอาใจกันช่วยเหลือประคับประคองกันนะครับ แต่เมื่ออยู่ใกล้กันมากก็มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ง่ายด้วย คุณก็ต้องใจเย็นๆ ใช้เหตุใช้ผลสักหน่อยนะครับ พยายามที่จะดูแล คอย take care กันนะครับอะไรที่มันฟังแล้วไม่เป็นเรื่องก็ปล่อยวางเสียบ้างนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ครับ ใช้ การยอม บ้างนะครับในบางครั้งถ้ายอมแล้วมันไม่ได้มีอะไรเสียหายยอมแล้วไม่ได้เกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเพราะถ้ารักกันจริงเนี่ยมันต้องยอมกันได้ในบางเรื่องบางราวนะครับถ้าต้องการให้ความรักของคุณผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักคนที่แต่งงานแล้วนะครับความรักความเข้าใจเป็นไปในทิศทางที่ดีทีเดียวในเดือนนี้ต่างก็ดูแลคอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดีครับมีบางคู่อาจจะมีข่าวดีเข้ามานะครับมีการตั้งครรภ์ได้บุตรได้หลานได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามาคอยดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันดี บางคู่บางครอบครัวนั้นบุตรหลานสร้างชื่อเสียงครับยิ้มได้สบายอกสบายใจได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่อยู่ใกล้กันมากก็จะมีการกระทบกระทั่งกันได้เหมือนลิ้นกับฟันครับอยู่ใกล้กันก็จะมีการกระทบกระทั่งกันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองที่ต้องใจเย็นต้องหากิจกรรมดีๆมาทำร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์นะครับยกระดับความสัมพันธ์ให้ดีและความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนในครอบครัวก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับสุขภาพนั้นในเดือนนี้คุณต้องพยายามที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับเพราะอาจจะเหนื่อยล้านะครับจากการงานอาจจะมีความเครียดทำให้บางคนนั้นพักผ่อนไม่เพียงพอมีโอกาสที่เจ็บป่วยได้ง่ายด้วยนะครับ สำหรับเรื่องที่ต้องบอกต้องเตือนกันนะครับอย่าลืมใจเย็นๆครับในเดือนนี้สำคัญที่สุดแล้วใช้จ่ายเงินอย่าสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปทุกเรื่องทุกราวมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผมผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับคุณค่อยแอดไลน์และส่งข้อความมาว่าอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณเมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับ พอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรักแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ